ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ช่องนี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค และคลิปในเดือนนี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็น สาม สถานะด้วยกันนะคะ ก็คือสถานะแรกก็คือคนโสดนะคะ ตามมาด้วยคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ และของคนที่มีคู่แล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่เป็นคนโสดนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีคนเก่าๆทักทายกลับมานะคะ เป็นคนที่อาจจะเคยมีความรู้สึกดีๆด้วยกันอยู่มากนะคะ เป็นคนที่เราฝังใจ เป็นคนที่เรารู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกัน คนคนนี้ก็เป็นคนที่เคยทำให้เราเองรู้สึกเสียใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในเดือนนี้ที่เขากลับมาเนี่ย คุณเมถุนค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวเองเป็นอย่างมาก คุณเว้นระยะห่างจากเขาค่อนข้างที่จะเยอะเลย พยายามที่จะแบบไม่ใกล้เกินไป ไม่ไกลเกินนะคะ หรือว่าบางคนก็วางตัวเองไว้อยู่ห่างๆเลย พยายามไม่ให้ตัวเองเนี่ยกลับไปใจอ่อนหรือกลับไปรู้สึกดีอะไรกับเขาอีก สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณความสัมพันธ์เนี้ยคุณกับเขาอาจจะมามาหายๆหรือว่าเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกกันหลายรอบแล้วก็ได้นะคะ แล้วมันก็จะมีปัญหาเดิมตลอดเลย ก็คือเป็นปัญหาของแบบของตัวเขาเอง หรือถ้าสมมติว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหาบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ ก็ยังคงจะมีปัญหานั้นอยู่ดี เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าในเดือนนี้ คนเก่าที่เคยมีอิทธิพลกับจิตใจจะกลับมา แต่กลับทำให้ชาวชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวมากขึ้นนะคะ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ ให้กับให้กับความรักความสัมพันธ์ของเมถุนที่เป็นคนโสดหน่อยค่ะ เอาจริงๆตัวคุณเองก็ลองเปิดโอกาสก็ได้ลองกลับไปพูดคุยหรือว่าลองกลับไปสื่อสารกันดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าอ่ะเขาเองอยากที่จะกลับมาจริงๆนะ เขาเองอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นจริงๆ ดูซิว่าทำไมคนคนนี้ถึงกลับมาหาคุณคะ เขามองคุณเป็นคนดีคนหนึ่งเลยอะ แล้วก็รู้สึกเสียดายมากๆด้วยที่ความสัมพันธ์นี้จบลง ถ้าเป็นไปได้เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาทำให้ทุกๆอย่างมันดีหรือทุกๆอย่างมันเวิร์ก ดูกันดีกว่าว่าเมถุนคุณรู้สึกยังไงคะกับเขาคนนั้นที่กลับเข้ามา คุณยังรักเขาอยู่เลย ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เลย ยังไม่ได้ move on ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นคนที่แบบไม่ว่าเขาจะทำดีหรือทำไม่ดีกับคุณไว้ก็ตามนะ คุณรู้สึกว่ากับคนนี้คุณผูกพันมากจริง แล้วเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับเมถุนคะนี่เดือนกรกฎาคมนี้ เขาเองก็คิดมาแล้วนะคะกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็อยากที่จะกลับมาขอโทษขอโอกาสจากคุณเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณไว้มันแย่แล้วก็มันก็ไม่น่ารักเลยจริงๆ เขาคิดอยากจะปรับปรุงเป็นคนดีจริงๆไหมคะคนคนเนี้ย ก็ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ ก็ยังไม่ได้คิดอยากที่จะปรับปรุงตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังอยากที่จะมีเราอะเพราะฉะนั้นอะเรื่องเนี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังว่าช่วงที่เขากลับมาหาเราเขาอาจจะ nice เขาอาจจะน่ารักกับเรามากๆเลยนะแต่ว่าตอนจบเนี่ย อาจจะหมายถึงว่าพอเรากลับไปคุยด้วยแล้วหรือพอเรา แบบกลับไป เอ่อสานสัมพันธ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนไปอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันก็อาจจะต้อง ระมัดระวังด้วยตัวเองนะคะคือไม่ได้คาดหวังอะไรมากเกินไปมองความสัมพันธ์นี้แบบเป็นปัจจุบัน ในกรณีที่คุณเองยังคงมีความรู้สึกดีๆกับเขาเนี่ย ก็มีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะ ในเดือนเนี้ย ยังมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันแต่คุณน่ะรู้อยู่แล้วว่าคนคนนี้จริงๆแล้วเป็นยังไงเขามีข้อเสียอะไรข้อข้อหรือว่าสิ่งที่ทำให้แบบเขาเป็นคน toxic เนี่ย มันคืออะไรคุณรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมรับตรงนั้นได้หรือเปล่าถ้าตัดสินใจไม่ได้ลังเลนู่นนั่นนี่ไพ่ก็บอกว่า ask for help from others ก็คืออาจจะต้องปรึกษาคนที่มีประสบการณ์หรือว่าลองระบายกับใครสักคนดูหรือว่าพูดกับคนที่เราแบบเชื่อใจหรือว่าอยากจะปรึกษาใครสักคนเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่แบบ เชี่ยวชาญในด้านนี้อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นซินมองว่าของคนโสดมีคนกลับมาเป็นคนที่เรารู้สึกดีแต่ก็เป็นคนที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าจะเดินหน้าไปต่อก็อาจจะต้องระมัดระวังใจตัวเองแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความคิดนะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับของคนโสดก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูของคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่ว่าจะตัดสินใจ จบหรือว่าตัดสินใจที่จะพอออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วเนื่องจากว่าตัวคุณเองมองไม่เห็นอนาคตที่มีร่วมกันนะคะ คือไม่ว่ามันจะมองมุมไหนคุณมีความรู้สึกว่ามันมันไปด้วยกันไม่ได้เลยอะมันไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้เลยบางคนอาจจะติดอยู่กับสถานการณ์ปัญหาอะไรบางอย่างที่คาราคาซังมานานแล้วตัวของคนที่เราไปดีลด้วยหรือคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ยเขาดูไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขปัญหานั้นเลย บางคนทำร้ายจิตใจเราซ้ำแล้วซ้ำอีกตัวคุณเองก็เลยมีความรู้สึกว่า มันก็เจ็บจนพอแล้วอะความสัมพันธ์เนี้ยดูทีท่าว่าเขาเองคงไม่ปรับเป็นคนที่ดีกว่านี้ คุณเองได้ชั่งน้ำหนักนะคะข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้แล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าจะจบดีกว่าหรือน่าจะต้องพอดีกว่านะ เดี๋ยวดูไพ่เพิ่มเติมบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของเมถุนนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แรกๆอาจจะมีความรู้สึก เอ่อ ลังเลใจอยู่บ้าง อะไรอยู่บ้าง เพราะว่าลึกๆเราเองก็รักเขา แต่ว่าพอสถานการณ์มันยิ่งตอกย้ำว่ามันได้แค่เนี้ย มันไม่สามารถที่จะไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วอะ ตัวคุณเองก็เลือกอยากที่จะตัดสินใจทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ อืม ขอดูไพ่หน่อยนะคะว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เมถุนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณรู้สึกยังไงคะกับคนที่คุณคุยอยู่ด้วย คุณยังรู้สึกรักชอบเขาเหมือนเดิม มีความรู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิม แต่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่แฟร์สำหรับคุณ แล้วคุณ take action หรือว่าคุณลงมือ ทำทุกอย่างไปเยอะมากแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับในสิ่งที่มันแฟร์สำหรับคุณเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมองว่ามันสุขๆดิบๆ คือบทจะสุขก็สุข บทจะทุกข์ก็ ก็ทุกข์หนักหนาเหมือนกัน อือฮึ แล้วเขาล่ะคะ เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกยังไง กับ เมถุน เขาอะไม่อยากที่จะเสียเราไปเลยค่ะ ยังอยากที่จะมีเราอยู่ตรงนี้ ยังอยากที่จะมีเราอยู่แบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ยังอยากมีเราในแบบที่เขารู้สึกสบายใจ หรือว่าในแบบที่เขาอยากจะมี ก็ยังไม่ได้คิดอยากที่จะปรับปรุงตัวอะไรสักเท่าไหร่นะคะ บางคนเขามีความรู้สึกว่า แบบ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้มันดีอยู่แล้วทั้งกับเราแล้วก็กับเขา หรือมันดีอยู่แล้วสำหรับตัวเขาเอง คือเขารู้สึก comfortable หรือว่าเขาเองรู้สึก สบายใจที่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้อยากจะหยุด ไม่อยากจะเริ่ม ไม่อยากจะพอ เพราะว่าข้อดีของเราก็มีส่วนดีของเราก็มีเหมือนกัน เขาเองมีความรู้สึกดีต่อเรา มีความรู้สึกถูกชะตา มีความรู้สึกว่าเราเองก็คือคนที่ดีสำหรับเขา หรือว่าเราเองก็คือคนที่แบบอยู่กับเขาแล้วก็ให้แต่สิ่งดีกับเขาอะค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากที่จะเสียเราไป แต่ว่าในเดือนนี้ที่คุณเมถุนเองตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วอะว่าจะไปจริงๆอะ เอาจริงๆเขาก็จุกเหมือนกันนะ ก็เจ็บเหมือนกันนะคนเนี้ยที่ทำอะไรไม่ได้แล้วหลังจากเนี้ย คือคุณตัดสินใจแล้วว่าจะไปว่าจะจบว่าจะพอ อ่าฮะ หลังจากที่ทบทวนมานาน หลังจากที่ใช้เวลามานาน หรือหลังจากที่เจอปัญหาเหล่านี้มานานนะคะ Outcome ในความสัมพันธ์นี้ในเดือนนี้ เอาจริงๆไม่มีใครแฮปปี้หรอกทั้งเราและเขาต่างคนต่างเสียใจ ตัวคุณเมถุนเองก็เสียใจที่ตัวที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะเป็นไปในแบบที่คุณคิดหรือในแบบที่คุณคาดหวังได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็เคารพตัวเอง แล้วก็ยอมรับในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่ามันอาจจะไม่เวิร์กหรือมันอาจจะไม่โอเคจริงๆ ในขณะเดียวกันตัวเขาเองนะคะ ก็รู้สึกเศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจที่แบบท้ายที่สุดคือเขาเองต้องเสียเรา ไปจริงๆ ทั้งๆที่ในอดีตที่ผ่านมาเราเองก็ดีกับเขามาตลอด เขาดูเหมือนอยากที่จะ ปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันดีขึ้นนะคะ เช่นว่าอยากจะกลับมาปรับทำอะไรบางอย่างให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น แต่เหมือนเมถุนคุณไม่ได้อยากที่จะให้โอกาสตรงนั้นแล้วอะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณให้โอกาสเขามานานมากแล้ว หรือคุณให้โอกาสเขามาหลายรอบแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่คุณควรที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างให้กับตัวเองจริง ๆ นะคะ คุณไม่อยากที่จะติดอยู่กับสถานการณ์ที่เศร้าเสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณอยาก move on แล้วก็อยากมีความรักดีๆ ซึ่งคุณมองว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะให้คุณได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับของชาวราศีเมถุนที่มีคู่แล้วนะคะคำเตือนนะคะก่อนฟัง ถ้าสมมติว่าในช่วงนี้ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ แนะนำนะคะ กดออกเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วอืมบรรยากาศความรักความสัมพันธ์หรือว่าคำทำนายในเดือนนี้ของเมถุนค่อนข้างที่จะ เอ่อดูจะมีปัญหานะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณเองจะได้ไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างของฝั่งของคู่ของเราว่าเขามีอะไรปกปิดเอาไว้ แล้วทำให้ตัวคุณเองรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น หรือบางคนบางเรื่องที่ได้ไปรับรู้ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ และบางคนก็คือรู้สึกเสียใจไปเลยนะคะ บางคนมีในเรื่องของการทำอะไรลับหลังกัน การโกหกนะคะ choice หรือว่าตัวเลือกค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะในเดือนนี้ ตัวคุณเองเนี่ยในเดือนนี้พยายามที่จะทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณเองไม่รับรู้อะไรเพื่อที่ว่าคุณจะรอดูว่าแล้วมันจะมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมที่คุณควรจะรู้ หรือว่ามีอะไรอีกไหมที่คุณควรที่จะ อืม ได้รับรู้ หรือว่ามีอะไรที่คุณควรที่จะได้รู้ได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามนิ่งเงียบแล้วก็รอดูสถานการณ์ ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมนะคะ ให้กับเมถุนที่มีคู่แล้วเรื่องที่คุณได้ไปรับรู้มันก็ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเศร้าจริงๆนะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับเมถุนบางคนนะคะ คิดว่าคุณตัดสินใจได้เลยอะ โดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรนาน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ take action อะไร คือรอดูไปเรื่อยๆ รอเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็คืออาจจะเดินออกมาเองเลย เพราะว่าไพ่ในที่นี้ขึ้น there is something better แล้วก็เป็น main female คือเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง รักตัวเองมาก รู้ว่าตัวเองคู่ควรกับอะไร รู้ตัวว่าตัวเองคู่ควรกับความรักแบบไหน การ treat แบบไหน คนรักแบบไหน หรือสิ่งไหนที่มีค่าและคู่ควรกับตัวคุณ คุณสามารถตัดสินใจได้เองเลยค่ะในเดือนนี้ เดือนนี้เมถุนนะคะ ที่มีคู่แล้วคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะ คุณรักคนคนนี้อยู่มากนะคะ แล้วก็มี plan ในอนาคตร่วมกันกับคนคนนี้ด้วย บางคนมีลูกกัน หรือว่าบางคนแบบเป็นคู่ที่แบบเหมือนแม้ว่าจะผ่านอะไรกันมานาน หรือว่าผ่านอะไรกันมาเยอะแยะ ก็ยังคงรักหรือว่ายังคงรู้สึกดีต่อกันอยู่นะคะ ซึ่งตัวคุณเองรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าพอมาเจอเรื่องนี้ก็เลยทำให้คุณช็อก แล้วก็รู้สึกอึดอัดใจมากๆ คือเหมือนแบบสิ่งที่เคยหวังหรือว่าสิ่งที่เคย plan กันเอาไว้มันพังทลายลงมาหมดเลย ถามว่ายังรักไหมยังรักแหละ แต่ว่าคุณก็พร้อมปล่อยเหมือนกันนะ แล้วเขาล่ะคะ คู่ของเมถุนนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เชื่อไหมในเดือนนี้คนคนนี้ไม่รู้นะ แรกๆอะไม่รู้นะว่าตัวคุณเองรู้หรือว่าตัวคุณเองแบบเห็นอะไร เขาก็เลยพยายามจะปกปิดทุกอย่างเอาไว้ แต่แบบ แล้วก็พยายามที่จะทำทุกๆอย่างออกมาให้ดีด้วย พอในจุดที่เขารู้อะว่าเรารู้ เขาเองก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกัน เขาก็ดูพยายามนะคะ อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ พยายามอยากที่จะทำให้เรากับเขาได้กลับมาสานความสัมพันธ์อะไรกันอีกครั้งหนึ่ง อยากให้คุณให้โอกาสเขา เพราะว่าลึกๆเขาเองก็ยังมองว่าคุณเองคือตัวจริง หรือว่าคุณเองคือที่หนึ่งในใจของเขาอยู่ แต่เมถุนดูไม่ค่อยอยากที่จะ ไม่ค่อยอยากที่จะเข้าใจแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าความเชื่อใจอะ พอมันหมดแล้วมันก็หมดเลยอะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณคิดแล้วก็ทบทวนกับตัวเองอะนะคะ ว่าคุณอยากที่จะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้กันแน่ แล้วก็บางคนมีคำตอบในใจแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องรอการรอหรือว่าใช้เวลาในการที่จะจบ หรือว่าอยากที่จะขอยุติความสัมพันธ์นี้ บางคนมีธุรกิจร่วมกัน บางคนมีในเรื่องของครอบครัว หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่รับผิดชอบร่วมกัน ก็จะต้องให้เวลากับสิ่งนั้นนะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ดูจะจัดการมันออกมาได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นฉันมองว่าในเดือนนี้ของเมถุนที่มีคู่แล้วใครที่เจอกับปัญหา ตัวคุณเองจะสามารถตัดสินใจได้ในเร็ววัน เพราะคุณรักตัวเองมากๆเลยค่ะนะคะเอาละค่ะสำหรับของเมถุนใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ